บายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพี่ป้าน้าอาบ่สมองสบอนเนาะ พ่อกับสองเอิญคือเก่าพี่น้องยามแรงๆ เขาป่าหาเห็ดพี่น้อง
ได้แล้วดอกแรกพี่น้อง
หาเห็ดผึ่งพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง เราหาเฮ็ด
มันก็มีดอกเดียวเลย
เขี่ยเบิ่ง
เขาป่าหา เห็ดพี่น้องเอ้ย เราเบิ่งเราส้มพี่น้อง ว่าเฮาสิได้ หรือบ่ได้เนาะ นี่เฮ้ยเห็ดหาดเฮ้ย เก็บมาโลด ดอกแดงๆนี่ นี่
นี่ โอ้ พออีกแล้วพี่น้อง นี่
มีหลายชนิดพี่น้องเอ้ย
มันมา ต้องเคลียร์มึง ต้องเคลียร์หา
ต้องเคลียร์หา เบิดเท่านั้นแหละเฮ้ย เห็นอีกเลย เออ ดอกจุ่มมันพี่น้อง รอเบิ่งเราส้มต่อไปพี่น้องเอ้ย หลีกเห็นเห็ดเผิ่งพี่น้อง ไม่ใช่เฮ้ย พี่น้อง เห็ดเผิ่ง
มา
มานค่ะพี่น้องมาน
อีกแล้วอุ้ยดอกกำลังงามเลย ดอกกำลังงามนี่ หาต่อหา
ไปหาต่อพี่น้อง หาเห็ด ออกบักง่ายเลยพี่น้องเอ้ย ได้พ่อแกงอยู่บ่เด้มื้อนี้พี่น้อง ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เลาะป่าหาเห็ด ข่อยสิบ่พาจะลงป่าเฮ้ย เราเบิ่งเราส้มต่อไปพี่น้องจ้า เจออีกแล้วพี่น้อง เฮ้ย มวยเงาไปอ่ะ เงา
ยัง
เงา
เป็นเงา นี่พอดีเลย
เฮ้ยแกงพี่น้อง ไปต่อ พี่น้อง มันมานพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดเผิ่งข้าวว่าซั่น ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยจนสิพ่อแกง จนกว่าสิพ่อแกงเนาะ เฮ้ย เจออีกแล้วพี่น้องเจออีกแล้ว ดอกจูบมันพี่น้อง
ดอกงามๆเลย
เคลียร์ด้วย
งามๆเลยอุ้ย
เอา
นี่นี่ เอาไปเคลียร์มันเลย
อ๋อพี่น้องเอ้ยบาลิเคลียร์หัวแตกจ้าก็ คิวให้ตะเทิง นั่นเฮ้ยเฮ้ยดอกนึง เฮ้ยสองดอก สามดอก
อุ้ยเละเลย นี่มันดอกน้อยเอา
หูทางหน้าก็มีนะคะ อ่ะมันหักดอกน้อย เห็นบ่ ไปไป ถ้าไปตองน้ำสิกินเฮ็ด ไม่ใช่ แถวนี้เฮ็ดออกพี่น้องจ้าฮะก็ เลาะมาพี่น้องเลาะมาเรื่อยๆ นั่นก็พ่อแกงพี่น้อง ไปพี่น้องไปต่อ เจออีกแล้วพี่น้องเจออีกแล้ว
ดอกงามเลยนี่ งาม ไป ต่อ
หาปัญหาเฮ็ดยำแรงๆพี่น้องเอ้ย ตะเว้นก็ไล่พอตะเว้นมืดเข้ามืดเข้า จนนั้นก็ลงป่าแล้วจังหอดไซเลยพี่น้องเอ้ย มาเฮ้ยมา ไปไป จะหอดใส่ ก็หมายรู้ตอนนี้นะ อุ้ยเฮ้ยหมักหอยเฮ้ย แหงเอ้ย เจอหมักหอย ขอเก็บหมักหอยก่อนพี่น้อง พี่น้องลุง เฮาอาจจะได้ลงคลิปมืดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮามาหาค่ำ
งามเลย
บ่มาหาค่ำพี่น้องเอ้ยมืดพุ่นละสิได้
ดอกงามอีหลี
กลับเมือ มาก็จะหอดใส่เลยพี่น้องเอ้ยลงทีบลงแดดเลยแหละเฮาเบิ่ง ได้บ่ละดอกสองดอก ไปเรื่อยๆบ่ลีก็จนสิพอแกง พี่น้อง ฝนตกไล่พี่น้องเอ้ย มาพ่อเฮ็ดพี่น้อง พ่อเฮ็ดเพิง สองดอกดิ ดอกเดียว พ่อเฮ็ดเพิงพี่น้องเพิ่นพักติ้วก็เก็บเอาเลย
ใช่อันนั้นนะ ไปกินเลย
เฮ้ยจะเฮ็ดละโงกเอาบ่จะเคยทัน แค่นั้น ไปพี่น้องไปต่อพี่น้องเอ้ย ไป ฮะ จักแล้ว แถวนี้ได้เห็นละโงกออกตะกอนนะเฮ้ย ฝนตกห้ำพี่น้องเอ้ย ฝนมาไล่แล้วพี่น้อง พอ ฝนกระตก พอแสบพอคันซื่อๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เลาะป่าพี่น้อง เลาะป่ามื้อนี้ พาพี่น้อง บูป่าบูดงค่ะ เอามาเจอกัน ค่อยขึ้นไปนะฮะ พอเห็นอันนั้นเขาก็เลยลบลงมา เปียกไปเลยพี่น้องเอ้ย พี่ขึ้นมาทางพี่เลย ไปต่อพี่น้อง ไปรุ่นๆน้ำกันพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ตอนนี้น่ะ ย่างจนขาล้าเลย โอ้ มาเจอเห็ดปวกนี่เนาะ แล่นใส่แล้ว ไปพี่น้องไปต่อ เจออีกแล้วพี่น้อง เราไปเลาะมากก็เจอ เห็ดเผิงช่องดอก
ช่องดอก อุ้ย
มันเบลลี่เก็บมาให้เบิ่งพี่น้อง
ดอกกำลังงามเลย
ดอกกำลังงามพี่น้องเบลลี่ก่อน ลองดอก <coughs> เห็นยังเลยนะ เห็ดเผิงไว้นะ
เผิงจนเปื่อย
<coughs> หอดทาง โอ้ ดีใจเบิดเฮ้ย ก็ขึ้นไปเฮ็ดละโงก พบน้ำ <laughs> สิได้พากันกลับแล้วพี่น้อง ค่ำเลย ประมาณ 4 โมง 5 โมงแลงเลย ได้พอแกงพี่น้องเอ้ย เห็ดเผิง ยังไงพี่น้องเอ้ย มันสีเน่า มันบ่ได้เน่านะพี่น้อง สีมันแนวนี้เนาะเฮ้ย ถ้าหาบายแล้วมันสีซ้ำเนาะ เฮาก็สิได้กลับลาคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องจ้า พี่ป้านา พี่พระยังกะกราบขอโทษขออภัยเด้อ ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเอินเนาะ ไปเลยพี่น้อง บ๊ายบาย